โอ้โห
ตรงนี้
แม่ขยันจริงๆครับทีมสิงห์สนามนอกฮะ
โอ้วันนี้ฟอร์มดีมากฮะสิงห์สนามนอกนี่เยี่ยมเลยฮะวันนี้
ตุ๊บแม่แต่แหมแต่ว่าสุดท้ายนี่ก็พลาดทั้งคู่นะฮะ
ครับ
แหม่ ถ้าจังหวะสุดท้ายดีนี่ก็แต้มไหลแน่นอนครับตอนนี้ เราขึ้นมาแล้วครับตอนนี้สิงห์สนามนอกก็ต้องมาตั้งรับกันแล้ววะตอนนี้จะตั้งรับได้ไหม มาจับตาชมกันดูนะฮะ
เออเตืองไหมเตือง
โอ้โหนี่ถือว่า กีฬาบาสเกตบอลนี่เป็นกีฬาที่เหนื่อยพอได้นะฮะ
เหนื่อยฮะ
โอ้วิ่งขึ้นวิ่งลงขึ้นวิ่งลงนะฮะ
นิ่งๆนุก หายไป
วิ่งขึ้นวิ่งลงไม่เท่าไหร่
เฮ้ยโอ้โห
โอ้ มาแล้วครับโอ้นี่
นี่ไม่ได้เอาแต้มทำไมเอา 3แต้มเลย
นก เอา3 แต้มฮะ
นี่ โอ้โหตอนนี้
โอ้โหตอนนี้เหลือ3คะแนนเองฮะ
3คะแนนถามว่าเยอะไหม
ไม่เยอะฮะไม่เยอะ
ไม่เยอะนะฮะประมาทกันไม่ได้นะครับตอนนี้อยู่ที่สมาธิของแต่ละทีมใครจะสมาธิดีกว่ากันแล้วก็ความแน่นอนในการทำคะแนนครับแม่ มีบ้างแล้ว
เอาลูกของ Midnight มาแล้วครับมาแล้วครับ
สุดซอยสุดซอย
โอ้โหลูกนี้
โอ้โห
พยายามจะโอ้ยังเป็นบอลของ Midnight ฮะ
ส่งพลาดนะสิงห์สนามนอกครับแย่งมาได้แต่ว่าส่งพลาดไปนะฮะเร็วไปนิดนึงนะฮะตรงนี้ เอาละครับตอนนี้ทีม Midnight ของเราฮะก็ค่อยๆตั้งขึ้นไปเรื่อยครับ
เออมา
ลำเลียงลูกมาไม่รีบร้อนครับเพราะว่าแต้มยังตามอยู่ครับเอาความแน่นอนไว้ก่อนครับเอาแล้วลูกนี้ครับสำคัญครับปุ๊บ
โอ้ แม่นิดเดียวครับ แม่มัน
แม่
เบี้ยวซ้ายไปนิดเดียว
โอ้โห เอาละครับลูกนี้ได้ครับหมายเลข 4ครับ
โอ้ลูกนี้
ปุ๊บแม่
โอ้ลูกนี้ได้ฟาวล์ไหมครับ
โอ้ปัดแขนไปก่อนใช่ไหมฮะได้ครับได้ฟาวครับผม
ครับ
จะเป็นทางของสิงห์สนามนอกครับจะได้จุดโทษจากหมายเลข4นะฮะ ดูซิว่าจะหนีไปได้ไหม หรือว่าจะอยู่คงที่ที่คะแนนนี้นะครับ
ให้มันเล่นโลโพสอ่ะ
ก็ถ้าจะลดความกดดันก็ต้องหนีอีกนิดนึง
ก็ใช่ก็เนี่ยเล่นตรงเนี้ยให้มัน
เรียบร้อยครับแม
เกือบไป่
โอ้โห แม่ลูกนี้แม่นจริงๆครับ1แต้มผ่านไป
ครับ
ลูกที่2ครับผม
เตือง
เก็บไป 2 แต้มนะโอ้โหนี่ลดความกดดันของตัวเองฮะ
ถึงแม้เตืองมันเล่นไม่ได้มึงก็ยิงได้ เล่น low post กันหน่อย
ดูกันต่อไปฮะ อยู่ที่ Midnight ครับจะ
เออ เตืองตำแหน่งเตือง
เป็น turn ของตัวเองนี่จะทำได้ไหมนะฮะ
ก็ขยันทั้งสองทีมนะครับแหมได้ลูกมาก็แย่งมาอ้าวนี่
2 คะแนนนะครับจาก Midnight ครับ
แม่ลูกนี้สวยงามมากครับ เช็คตัวได้ สูงฮะ
โอ้เบี้ยวแล้วครับ มองเห็นนี่บอกเบี้ยวเลยฮะ
อ๋อครับลูกนี้
เอียงซ้ายแม่ยายชอบแม่ยายรัก
ฮะเอียงขวานะครับ
เอียงขวาพ่อตารักนี่
แล้วตรงๆนะฮะ
ตรงนี้เกลียดทุกคน
ไม่มีรักเลย มาขึ้นมาครับตอนนี้เป็นนายครับเอาละครับส่งให้กับเพื่อนโอ้โห
ไม่เป็นไรนุ๊กไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โดนปัดตกไปนะแหมเหมือนจะรู้ทางกันจริงๆนะฮะ
นะ
รู้เลยว่าจะส่งทางไหนเตรียมปัดเตรียมป้อมให้เรียบร้อยเลยนะฮะ
โอ้โหลูกนี้โล่งๆเลยฮะโอ้ลูกนี้
ยังได้อยู่ครับมีได้ยังได้อยู่ครับส่งกลับเพื่อน
เซตใหม่เซตใหม่เซตใหม่เออไม่
เอา
นะครับ
บอลแล้วฮะมาที่ท็อปครับ
เป็นไร ไม่เป็นไรเซตใหม่
ท็อปถ่ายไป 3คะแนนไม่ได้ถ่ายมาที่ท็อปอีกทีนึงฮะ
เคลื่อนมา
3คะแนนท็อปเป็นไงฮะโอ้ยติดไปนิดนึงมันหาไปนิดนึงครับลูกนี้
โอ้โห
มันไกลกว่าระยะปกติที่เคยชูนะ
ครับตอนนี้ก็ทำไงแล้วแต่ให้ได้คะแนนมาให้เร็วที่สุดเท่านั้นเองครับ
ครับผม
ถึงสนามนอกก็ไม่รีบครับมองหาเพื่อนครับเอาละครับตอนนี้ เอาความแน่นอนไว้ก่อนนะครับ ได้ไหมครับเอาละครับเข้าไปแล้วครับปุ๊บลูกนี้เอ้ย ปุ๊บแม่
ลูกนี้พยายามจะฮุกแต่มันไม่ได้ฮะลูกนี้
ติด หลุดปลายมือครับเอาละครับขึ้นมาครับตอนนี้
โอ้โห ลูกนี้ครับ
8 กับ 8นะฮะตอนนี้8 กับ 8เจอกันครับแม่ปากกระเด็นออกไปข้างนอกเลยลูกนี้
88นะลูกนี้ฮะงวดนี้ป่ะ
เออไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่
หมายเลขเสื้อครับผม
อ๋อเหรอฮะอ๋อนึกว่าให้หวยฮะ
เอาใหม่
การพนันอย่าไปเล่นครับหวยเนี่ยมันไม่ดีครับผม
ครับผม
ชื่อมันก็บอกอยู่นะครับหอหีบวแหวนยอยักษ์นะฮะ
ทำไมมันอะไรบ้างฮะ
หวยนี่คือหอหีบก็คือหายนะครับ
โอ้
วอแหวนคือวอดวาย
อ๋อ
เออ
ยอยักษ์ฮะ
ยอยักษ์คือยับเยินครับ
เนี่ยข้ามก่อนหน่อยเฮ้ย
มันเป็นสิ่งไม่ดีฮะ
ครับผมทำไมพี่ต่ายยังเล่นอยู่ครับผมทุกวันนี้
ก็ เลิกแล้วครับไปเลิกแล้วครับ เดี๋ยววันที่15เขาเล่นใหม่ฮะ
อ๋อเราเลิกกันเป็นวันๆไปนะฮะ
คือมาครับตอนเชิญมาครับชุดครับแม่โดนตัดนะครับเอาครับไม่ได้แม่โอ้โห
เป็นบอลของ
แม่ มันเหมือนว่าเอาแล้วแม่ปัดได้เอาแล้วสวนกลับเลยขึ้นมาครับมินไน
โอ้ นี่
ถึงห่วงถึงห่วง
ครับเอาแล้ววิ่งขึ้นมาครับตอนนี้
มีไหน 2-1เป็นไงฮะ2-1
เฮ้ยโอ้โห
โอ้
แม่
แม่จะพยายามจ่ายกลับไปกลับมา
ก็จะส่งคืนครับเป็นอะไรเรียกเป็นแท็กติกครับการเล่นแบบประสานงานครับสวยงามมากครับ
ครับ โอ้โหฮะ
หลุดมือไปนิดเดียวฮะตอนนี้
ผมจะพยายามประสานงานกันเหมือนบาร์ซ่าเมื่อคืนนะที่ชนะ 6-1 นะครับโอ้โห
เออแบบนี้แหละเตืองอย่างนี้แหละ ทำไมไหม
บาซ่านี่คืออะไรครับอาบอบนวดนะหรืออะไรฮะ
บาร์ซ่าทีมบาร์เซโลนา
อ๋อเป็นบอลนะฮะ
ครับผม
บอลก็อย่าไปเล่นครับมันไม่ดีมันบอกว่าไม่ดีอยู่แล้ว
เลยฮะ
บอลใบไม้ก็คือเล่นแล้วคือจะทำให้เราบ้าครับ
ไม่ต้องไปสนถ้ากรรมการไม่เป่าไม่ต้องไปสนเลย
อ๋ออ่างฮะ
อดอยากครับ
เลยฮะดอเด็ก
บอลบ้ามีดอเด็ก
ลอลิง
ลอลิงคือล้มละลายฮะ
เลยฮะ
บ้าอดอยากล้มละลาย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่
อ๋อ
อย่าไปเล่นครับ
เป็นไรไม่เป็นไร
อย่าไปเล่นมันอย่าไม่ดีไม่ดี
บอลเป็นสิ่งไม่ดีครับ
ไม่มึงไม่
นะครับผม
บางคนบอกให้ไม่เล่นบอลเล่นมวยดีกว่า
ต้องหัวเสียไม่ต้องหัวเสีย เขาจะตุกติกยัง
มวย
ยิ่งแล้วเลยมวยยิ่งไม่ดีฮะ
ไงไม่ต้องสนใจเขา
มอม้าอะไรฮะ
มอดมวย
เลยฮะว่าแหวนฮะ
วอดวาย
ยอยักษ์อย่างเงี้ย
ย่ำแย่ครับ
โอ้เลยฮะ
หันมาเล่นคอวยดีกว่าครับผม
ฮะอะไรคอบยอฮะ
คอวยคอควายคือคิดค้นครับ
อ๋อ
วอแหวนคือวิเคราะห์
เคลื่อนดีแล้วเคลื่อนดีแล้วอย่างนั้นแหละ
อ๋อยอยักษ์ฮะ
แยกแยะครับผม
ดีมากครับเยี่ยมครับพี่ฮะ
คิดค้นวิเคราะห์แล้วก็แยกแยะครับ
เขาเห็นชัวร์
ครับ
สามคนน่ะเนี่ยมาเซตยิงหน้าเตืองได้
มาครับตอนนี้เป็น จุดโทษครับของ
เซตใหม่
ไม่ใช่จุดโทษครับเป็นลูกส่งหลังครับของทีมเป็นไนใช่ไหม
ส่งจากหลังฮะ ครับผม
แม่ตอนนี้ทีมไนก็บอกต้องเร่งแล้วไม่ได้ครับ ยังตามอยู่นะตอนนี้ต้องเร่งฮะเอาละครับ มองหาเพื่อนนะครับส่งให้ครับเพื่อนครับเอาละชุดครับ
เออ
นี่ไงโอ้โหมาแล้วครับ
เหลือคะแนนเดียว
เด้ดอก
แล้ว ตอนนี้มิดไนท์มาขึ้นนำแล้วครับตอนนี้เอาละครับแม่เริ่มมีกำลังใจขึ้นครับมองหาเพื่อนแล้วครับ ไม่รีบครับเอาความแน่นอนไว้ก่อนนะตอนนี้โอ้โหแม่ผัดกระลุกกระรับนี่สนุกมากคู่นี้ฮะ
ลุกไปไปเออเทไปเทไป
ถือว่าพันกันนะคู่นี้ฮะ
นะครับมองเฮ้ยเอาเฮ้ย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 เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเฮ้ยมาโอ้โห โอ้โห เอาครับตอนนี้สิงห์สนามนอกมาครับโอ้โหสวนกลับเข้ามาแล้วครับวิ่งเข้ามาแล้วเอาแล้วยังไงครับมองหาเพื่อนครับเฮ้ยส่งปุ๊บ
บอกกี้
โอ้โห แม่มันเร็วไปนิดนึงครับพอเร็วปุ๊บมันก็เลยทำให้
ทันนะ
พลาดง่ายฮะ
ทันนะพลาดง่าย
โอ้โห
เปลี่ยนตัวครับเปลี่ยนตัว
ครับตอนนี้ทีมสิงห์สนามนอกเป็นตัวครับเอาหมายเลข11ลงไปครับหมายเลข
11
แต่2ตัวลงออกมาครับผม
เอาไม้ลูกเอาไม้ลูกโต้ตำแหน่งเดิมโต้ไป
ครับทีมเป็นไนท์ขึ้นมาแล้วครับตอนนี้พอนำอยู่ก็ไม่รีบนะตอนนี้เอาละครับบอกเอาความแน่นอนไว้ก่อนนะฮะ
ครับ
แม่ผลัดกันนำทั้งสองทีมเลยครับ
นานมานะฮะมาโอ้ยเอ้ย ขึ้นได้ไหม
โอ้ย
ไม่เป็นไรเติมไม่เป็นไร
โอ้โห
ใส่กองพองลงไปฮะไม่ลงนะลูกนี้
นิดเดียวนะครับปลายนิ้วนิดเดียวเองครับตอนนี้เอาครับเอาสิงห์สนามนอกชุดโอ้โห
นิดเดียว
เอาแล้วครับมา
แซงเข้ามาอีกทีนึงครับ
โอ้โหตาย้
โอ
โอ้โหขึ้นมาแซงแล้วอะไรเนี่ยโอ้โหคู่นี้
ต่อไปต่อมาคู่นี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรอยู่ในเกมไม่เป็นไร
ไม่หนีนะหนีกันไม่
ที่
ไม่
ได้
สูสีแล้วคู่นี้
เป็นไร เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ขยันทั้งสองทีมเลยนะครับตอนนี้อยู่ที่ทีมไหนครับจะสามารถทำได้ในจังหวะสุดท้ายครับโอ้โหในกระชอกออกมาก่อนฮะ
กระชอกมาเป็นบอลของสิงห์สนามนอกถ่ายมา
เบรกไว้โต้เบรกไว้หน่อยเบรก
เราวางแหลงไปนิดนึงครับยัง rebound บอลได้ มีโอกาสเล่นอีกทีนึง อีก turn นึงครับดูสิงห์สนามนอกสามโอ้เบี้ยวเลยฮะ
แม่รีบครับไม่เป็นไรครับรีบเพราะ
แล้วพอรีบอะไรผิดพลาดก็เกิดขึ้นเยอะ
ครับผม
ครับ
เพราะถ้าไม่รีบเนี่ยก็จะโดนพวกเข้ามาแย่งนะฮะคือก็ต้องรีบได้ก็ต้องชูดเลยนะครับตอนนี้
ครับ
นะครับตอนนี้เอาขึ้นแล้วครับทีม Midnight ครับเอาละ
เอาใหม่เอาใหม่เอ้ยเอาใหม่ไม่ต้องซีเรียส
ไม่เป็นไรครับตรงนี้
ผู้ฝึกสอนนี่ต้องพยายาม
แม่โดนเท้าไปซะก่อน
กระตุ้นทีมโอ้โหโดนขา
ครับจะเป็นลูกทุ่มเข้ามาของทีม
ลูกส่งเนี่ยไม่ใช่ต้องทุ่มเลย
เอาใหม่ท็อปเอาใหม่เอาใหม่
ลูกอะไรฮะ
ถ้าทุ่มนี้เป็นฟุตบอลเนี่ย
จะเรียกลูกอะไรฮะ
อันนี้ก็ส่ง
อ๋อ
ครับผม
เป็นลูกส่งโดย
ไม่ต้องส่งข้ามหัวไม่ต้อง
Midnight อ๋อ
ครับผม
ส่งต่ำก็ไม่ได้เลยนะฮะบาส
ไม่ได้ไม่ได้ส่งได้ตรงต่ำนะแต่ห้ามข้ามหัวไม่ได้
แล้วครับหมายเลขครับ
แล้วแต่แล้วแต่วิธีการนะฮะตั้งแต่ทีม
หายไปโต้
ตรงนี้
เอ้ย
โอ้ย
แซงเข้ามาอีกทีนะฮะ
เอาแล้ว
ดีโต้ดีโต้
โอ้โหเหนื่อยคู่นี้เหนื่อยนะฮะไม่รู้ใครจะชนะนะครับดูไม่ออกดีนะคู่นี้
ดูไม่ออกฮะ
สูสีมากนะครับ
ผมว่าวัดกันยาวๆที่ควอเตอร์ที่4พี่
หมายเลข4ครับของทีมสีสนามนอกครับตอนนี้เอาแล้วครับส่งให้เพื่อนครับ
ลองหนึ่งจังหวะครับส่งให้เพื่อนเพื่อนจำชุดไปแล้วครับโอ้โหแซงเข้ามาอีกทีหนึ่งโอ้โห
เอาแล้ว ขึ้นนำอีกแล้วนะโอ้โห
ไม่ยอมเลยฮะ
คู่นี้นะครับบอกตามตรงว่ามันเหนื่อยนะฮะ
เหนื่อยผู้บรรยายนะฮะ
ไม่เหนื่อยคนเล่นเหนื่อยฮะ โอ้โหไม่ได้นะวิ่งขึ้นวิ่งลงวิ่งขึ้นวิ่งลงเนี่ยกลับไปเนี่ยผมบอกตามตรงครับว่าหลับสบายแน่ครับทีมนี้ <laughs> โคตรเพลียเลยเอาละครับเอาละครับลูกนี้อัพได้ไหม
ครับกลับมาอีกทีหนึ่ง
โอ้โห
ลูกนี้ได้ลงด้วยฮะ
และได้ลูกโทษด้วยนะฮะ
ได้ด้วยฮะ
เอาละครับลูกนี้
โอ้โหสุดยอดนะลูกนี้
สำคัญมากครับว่าจะทิ้งห่างเกิน1แต้มได้หรือไม่อยู่ที่หมายเลข55ครับ
นี่
นี่ครับ
มี three point play ลูกนี้ครับ
ครับผม
จะได้ and one หรือเปล่าฮะ and one
โอ้โห
ไม่
สวยงามมากครับ
โอ้
ตอนนี้ห่างถึง2แต้มแล้วโอ้โห คู่นี้
ก็ไม่ห่างฮะลูกเดียวเหมือนกัน
เอา
ลูกเดียวเหมือนกันนะลูกเดียวก็ทันเหมือนกัน
ครับผม
นะ2 คะแนนนี่ชูลูกเดียวนะฮะ
แต่ว่า ก็อยู่ที่ใครเขาจะเป็นผู้ชู้เข้าไปในลูกนี้ครับลูกนี้สำคัญมากครับลูกนี้
ครับผม
เป็นลูกที่ถ้าหากว่าชู้เข้าก็จะได้ครับแม่ไม่เข้าอาสวนกลับเร็วขึ้นมาแล้วครับลูกนี้
ท็อปมาแล้วครับท็อปมา
ดูซิว่า
ไม่มีเพื่อนเลยฮะท็อป เหยียบเส้นนี่โอ้โห ลูกนี้
อ๋ออยู่เส้นไม่ได้เลยครับจะเส้น
เหยียบเส้นนี่ถือว่าออกครับผม
อ๋อ
ครับผมครับ
แล้วเราลบเส้นออกไม่ได้ฮะ
ฮะ
ลบเส้นออกไม่ต้องมีเส้น
มันต้องมีเขตเดียวพี่
<laughs>
เขตใครเขตมัน
ครับผม
เส้นข้างนี่คือถ้าเหยียบนี่ออกทุกเส้นเลยฮะถ้าเหยียบนี่ออกหมด ถือว่าออกครับผม
ครับอะไรตอนนี้ครับถึงสนามนอกได้ลูกแล้วครับตอนนี้ส่งกับเพื่อนครับ
ขอ3 คะแนนนะครับ
ได้โอ้โห
เลยครับ
แม่หมายเลข44นี่กำลังดีมากครับแม่ชุดเลยไปนิดเดียวเองฮะ
ครับผม เดี๋ยวให้ไปเข้าห้องน้ำกันทีหนึ่งนะฮะ
เดี๋ยวก็กำลังตกไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
เอาไม่เลยฮะอ๋อ
ครับตอนนี้ Midnight ค่อยๆเราเลี้ยงลูกขึ้นมาครับหลังจากที่ขึ้นนำถึง2แต้มตอนนี้เอาละ แต้มต่อไปนี้สำคัญนะฮะ
ครับ
ถ้าหากว่าสีสนามนอกได้ก็จะเสมอถ้า Midnight ได้เนี่ยไปไกลแล้วตีห่างไป4 เลยฮะ
ลูกนี้ตีออกไปฮะลูกนี้เขี่ยบอลออกไป ยังเป็นบอลของ Midnight ฮะ
จะเป็นบอลส่งเข้ามานะฮะ
ครับผม
นี่ครับครับชุดนะครับ
ไม่
เอ้ยแม่
ออกง่ายจากสิงห์นอกดูโอ้ลูกนี้หลุดไปแล้วครับ
ไปโดนขอบฮะ
โอ้มีซ้ำมีซ้ำแล้วโอ้โหนี่มาเท่ากันเลยครับพี่
โอ้โห กลับมาครับ39 ต่อ 39นะครับแม่ ลูกซ้ำมันสวยงามนะฮะ
สุดยอดนะมีพอโลตามบางทีมันต้อง
เขาเรียกว่าลูกอะไรลูกนี้เขาเรียกว่าลูก
ก็พอโลตามไปนะฮะเพื่อนพลาดเราซ้ำ
อ๋อลูกปัดเข้าไปเลย
ครับลูกฟาโลไปนะฮะ
ครับนี่สวยงามมากครับลูกนี้ฮะหมายเลข8ครับเอาไปโอ้โหปืนจะชุด ยังไม่ชุดครับส่งให้แล้วครับ5ชุดแล้วครับ โอ้ แม่บีบหัวใจลูกนี้
โอ้นำอีกทีนึงครับโอ้โหลูกคู่นี้
โอ้โหแล้วครับไม่ยอม
ดีนะดีไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สามลูกนี้
ครับสิงห์สนอกไม่ยอมครับตอนนี้มองหาเพื่อนครับ
ไม่ยอมไม่ยอม
เอาละครับ
3 คะแนนเป็นไงครับ
ไอ้
ได้ลูกนี้
เอาละครับตอนนี้
โอ้โหหมดเวลาใน quarter นี้